อืม
เออ
มันจะไปช่วยกันล้างนะ
<laughs> อย่างนอกวะเนี่ย
พี่ครับพี่พี่พี่อย่าคิดไปไกลนะครับแม่งเปลี่ยนไม่บ้าง พี่อย่าคิดไปไกลนะครับเพราะว่านุกกับปายไม่เคยเข้าห้องน้ำด้วยกันจริงๆ ใคร ใครที่อยากจะทราบว่าสถานะตอนนี้เป็นไงนะครับถามในห้างนุกดูก็ได้
โยนบาปไม่กูอีกแล้ว
แล้วสถา
แล้วทำไมมึงรักกันชอบกันไม่คุยกันสองคนวะ
เออ
เดี๋ยวเขาก็ว่าพี่อย่างนั้นอย่างนี้อีก นี่เห็นว่าอยู่คนละค่ายนี่เลยไม่ซีเรียสเนี่ย
อ้าว อ้าว ครับ ชัดเจนแล้วนะ ชัดเจนแล้วนะครับ คนละค่ายกันเลยไม่ซีเรียส ค่ายเดียวกันคบกันไม่ได้อันนี้คนละค่าย มามามา มานี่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 มา
เอามาไปมา